ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ครับ
ครับผมอย่างนะขออยากสอบถามเรื่องที่มันเป็นมาตรการของรัฐบาลนั่นนะครับเนาะ
ครับครับ
ที่เกี่ยวกับการของเงินคืนประกันเนี่ยมันออกในโลกโซเชียลกันเยอะเลยว่าถ้าของเงินคืนประกันแล้วมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับความคุ้มครองกันสิทธิการดูแลมิเตอร์อย่างต่างๆเนี่ยขอผู้จัดการได้ ได้ช่วยอันนี้กันพอดีผมผมขออนุญาตด้วยครับผมอัดลง
อ๋อ
YouTube ชื่อคนเมืองอยู่ง่ายกินง่ายเนาะนะครับเพราะว่าเขาเขาจะได้
อ๋อครับ
ต้องมีใครมาแบบอย่างนั้นงงอย่างนั้นเนี่ยครับครับผม
อ๋อครับครับอ่าผมผมว่ายืนยันเลยเนาะในฐานะผู้จัดการ
ครับผมครับ ครับ ครับผม
อ่าการการคืนเงินค่าประกันในครั้งนี้นะครับ
ครับ
บะมีหลังจากคืนแล้วบะมีผลต่อการให้บริการสักอย่างครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
อ๋อครับ
การบริการเหมือนเดิมทุกอย่างฮะเพียงแต่ว่าหลังจากเปลี่ยน ผู้ใช้ไฟ ได้เงินค่าประกันคืนไปแล้วเนี่ย
ครับ
แต่แต่ก่อนเนี่ยเงินค่าประกันเนี่ยมันเป็นค่าประกันการใช้ไฟฟ้าเนาะ
ครับผมครับผม
อ่าเปิ่นเปิ่นจะเปิ่นจะเปิ่นจะเก็บไว้ต่อเมื่อผู้ใช้ไฟเนี่ยรายรายเนี่ย สมมติถูกงดจ่ายไฟเนาะไม่ได้มาชำระค่าไฟด้วยสาเหตุอย่างก็ตามเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ถูกงดจ่ายเปิ่นก็จะเอาเงินค่าประกันเนี่ยไปจ่ายแทนเนี่ยนะครับ
อ๋อสมมติว่าผม
เพื่อที่จะบ่ให้มีหนี้ค่าไฟฟ้าค้างเนี่ยนะครับ
อ๋อสมมติว่าผมค้างใจายสักเดือนหนึ่งนี่เนาะสองสองเดือนนี่เนาะครับหรือว่าติดต่อไปได้นี่เนาะเปิดก็เอาส่วนนี้ไปเอาไปจ่ายให้เหียก่อน
ครับ เอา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 ค่าประกันเนี่ยไปจ่ายแทนเนาะ
แต่ถ้า
แต่แต่แต่ต่อไปนี่หลังจากคืนแล้วเนี่ยก็จะมีละค่าประกันนะ
ถ้าผมกลับ ถ้าผมกลับมาจ่าย ถ้าผมกลับมาจ่ายค่าประกันยังอยู่ก่อครับหรือจะได้
อ่าว่าใดก็ครับ
ถ้าผมกลับมาจ่ายค่าไฟตีย้อนหลังเนี่ยค่าประกันยังอยู่
อ๋อครับถ้าถ้าถ้ากลับมาจ่ายกับไฟเสร็จก็ติดมิเตอร์คืนให้เหมือนเดิมตั้งแต่ค่าประกันนี่ก็ก็จะมีการเรียกเก็บละนะครับ
อ๋อมิเตอร์นี่เรื่องมิเตอร์นี่มันเกี่ยวข้องกับส่วนนี้เลยนะครับเหรอ
บ่บ่เกี่ยวอย่างสักอย่างการบริการเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
เพราะว่าในโลกโซเชียลตึงเฟซตึงไลน์ตึงเนี่ยทุกคนสงสัยครับ
อ่ามัน มันแตกกันไปนักติ๊กๆกันเนาะครับ
ครับครับ
ครับ
ครับเนี่ยอันเนี้ยผมก็เลยว่าตั้งใจเขาจะทำในช่องทางเนี่ยให้มันให้คนอื่นได้เห็นครับครับอันนี้
อ๋อครับครับครับ ขอบขอบพระคุณมากเลยครับที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ทำกรรมเนาะ
ครับครับช่วยครับครับช่วยกันเพราะว่าเพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับประสบภัยจากโควิดครั้งเนี้ยนะครับเนาะไวรัสครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
หลายคนก็สงสัยแต่ก็เป็นรัฐบาลที่เปิ่นออกมาช่วยเนาะช่วยในส่วนนี้นะครับ
ครับครับ มันออกมาช่วยครับ
ครับครับครับ
แต่แต่การบริการของการไฟฟ้าหลังจากที่มีการอ่าคืนค่าประกันอย่างนั้นแล้วการบริการเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอ่าประชาสัมพันธ์ได้เลยครับ
อ๋อ อ๋อครับประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับอันนี้อันนี้ผมโทรหาอย่างเงี้ยไฟฟ้าภูมิภาคเวียงป่าเป้านี่เนาะนะครับเนาะ
ครับ ครับครับผมผมเป็นผู้จัดได้ฮะให้ให้การยืนยันเลยครับว่าการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่หลังจากคืนเงินค่าประกันเนี่ยยังให้บริการเหมือนเดิมทุกอย่างครับทุกกรณีเลยครับ
ครับดัง อ๋อครับเออเป็นสิ่งที่ดีเลยเป็นข่าวดีสำหรับสำหรับพี่น้องบ้านเฮาเนาะโดยเฉพาะคนที่ฟังภาษาเหนือเฮาเนี่ยเนาะ
ครับครับ
อำเภอเวียงป่าเป้าผมก็อยู่เนี่ยครับอยู่บ้านปางงิ้วหมู่สองเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับครับครับ
ครับ มีอย่างก็สอบถามมาได้นะครับเนอะ
ครับผมครับผมขอบคุณจัดนักนะครับสำหรับ
ครับครับ บางบางสิ่งมันอาจจะขัดเคลื่อนเนาะบางสิ่งการการโซเชียลว่าเดียวนี่มันมันบางทีขัดเคลื่อนมันกับกับชงกันอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับครับครับ
ครับครับแต่แต่แต่ยืนยันได้เลยว่าการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังให้บริการพี่น้องชาวบ้านเหมือนเดิมทุกอย่างครับ
ครับ สิทธิ์ทุกอย่างมาหายไป
ครับบ่หายสักอย่างเลยครับ
มาหายไปอ๋อแต่แต่แต่ขอถามครับดังนั้นถ้าเอาคืนเงินคืนประกันปุ๊บ
ครับ
ถ้าสมมติว่าได้จ่ายค่าไฟนี่ จะมีจะมีมาตรการหรือว่าอันยังก็ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้การไฟฟ้าจะต้องมาหามาตรการเพราะว่าแต่ก่อนนี่มันสามารถหักค่าประกันไปชดเชยค่าไฟได้เนาะ
ถูกต้องครับ
ก็จะทำให้ไฟฟ้าแบบมีหนี้ข้างอย่างเงี้ยครับแต่ต่อไปเนี่ยไฟฟ้าต้องต้องต้องมามาตกที่ไฟฟ้าละตอนนี้นะ
ครับครับ ครับ
อ่าอ่าก็จะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องหนี้เรื่องอย่างกันนะครับเนี่ย
ดังนั้นประชาชนทั่วไปสามารถรับคืนก็ได้บ่รับคืนก็ได้
บ่อ่าครับครับจะคืนก็ได้หรือว่าบ่บ่บ่คืนเตือก็ได้นะครับ
คือถ้าถ้ารับคืนก็คือว่าส่วนที่ประกันนี่ก็หายไป
หายไปครับ
แต่ตอนนี้โจทย์อยู่ที่การไฟฟ้าเราจะต้องทำจะได้
ครับตอนตอนนี้ตอนนี้ผู้ใช้ไฟนี่เปิดมาได้ห้าผลกระทบอย่างเสียงแต่ไฟฟ้านี่จะต้องมาหาแนวทางในการในการนั่นแก้ไขที่ว่ากรณีมีไฟไฟข้างเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเขาสามารถหักค่าประกันชดเชยได้เนาะ
<laughs> ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ตอนนี้จะมีอะไรอะครับไฟฟ้าต้องมาหามาตรการละตอนนี้นะ
คือผมได้ยินว่าทุกๆห้าปีหรือจะได้ดีว่ามันจะมีดอกเบี้ยที่เป็นไว้เอามีส่วนลดให้มันก็ครับในส่วนประกัน
แม่นครับอ่ามันจะอ่าตีค่าประกันนี่มันจะมีที่เนี่ยคืนคืนผลประโยชน์นะครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็จะจะจะเกิดจากเอ่อดอกเบี้ยจากการประกันอย่างเนี้ยครับเงินประกันนะฮะ
มันจะอยู่ในบิลอยู่แล้วเนาะได้ยินว่า
ในในบินกับไฟอะครับมันจะคืน
ได้ยินว่ามันอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนาะนั่นก็ครับ
ครับครับ
ครับครับ
ครับ
ดังนั้นวันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นไงสอบถามเพื่อได้ความรู้นะครับดังนั้นน่ะผู้จัดการครับมันจะมีปัญหาแน่นอนผมว่า
ครับครับ
หลังจากที่ถ้าเอาเงินประกันไปเนาะ
ครับ
ดังนั้นน่ะตังประกันจะหายไปถ้าช่วงนี้คนมันช็อตเนาะมันได้จ่ายกับไฟเดือนสองเดือนเนี่ยจะมีปัญหา
ครับ เออเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ไฟฟ้าจะต้องเป็นเป็นเป็นภาระของไฟฟ้าละต่อไปนี่นะ
<laughs> ครับ
ต้องหามาตรการแล้วครับครับ
ครับครับครับ
เออครับ
ครับอันในช่วงวิกฤตนี่ไวรัสโควิดก็ให้กำลังใจกันนะผู้จัดการเนาะทั้งทั้งคนใจไฟและก็คนดูแลเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ครับครับขอบคุณมากเลยครับ ครับ ครับครับ
ครับ ครับผม
ครับครับผมขอบคุณมากครับครับมีอย่างก็โทรมาได้นะครับเนอะ
ครับผม ครับผม ครับผมครับช่องคูเมืองคนเมืองอยู่ง่ายกินง่ายนะครับขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับขอบคุณผู้จัดการจันดักนะครับผม
ครับยินดีเลยครับ ครับ ครับครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ